งานแฮนด์เมดนะคะ by One I will นะคะ งานชิ้นเดียวในโลกด้วยมือเราค่ะ สำหรับคลิปไลฟ์นะคะวันนี้นะคะ พี่แหม่มก็จะมาบอกว่า ลายใยแมงมุมนะคะที่เราถักกันนะคะ ลายริมตรงนี้นะคะ เวลาเราจะจบงานเนี่ย เราถักยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละรีวิวการใช้ถุงก่อนนะคะ นี่ถุงใบนี้นะคะ ผลิตจากขวดน้ำนะคะ นี่ ขวดน้ำนะคะ เรานำมา ดี ไอ วาย นะคะ เห็นไหมคะ น่าใช้นะคะ นี่ค่ะ ออกแบบนะคะ และมโนการใช้โดยงาน Handmade by One I Will นะคะ ใช้แบบนี้ค่ะ ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็ เอาออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักลายริมกันนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ รูดเก็บแบบนี้นะคะ นี่เก๋ไก๋นะคะ เอาละค่ะ ลายริมนะคะ ถักอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ ง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ แบบง่ายๆ ไหมมาไว้ด้านนี้ แบบง่ายๆนะคะ สไตล์งานแฮนด์เมดนะคะ ทำอย่างไรนะคะ ไปดูกัน พันไหมที่มือก่อนนะคะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยพันไหมมือด้านซ้ายนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ถักมาถึงนี้ใกล้จบแล้วไม่เป็นไร เลาะออกใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำให้นะคะ นี่ค่ะ ว่าแต่ละดอกนะคะ ทำอย่างไรนะคะ ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ถักริมแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่แบบนี้ เห็นไหมคะ ความแตกต่างนะคะ จะอยู่แบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาถักลายริมกันนะคะ นี่ก็ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ เอาไฟช่วยนิดนึง ถักโซ่สามค่ะ ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ลายริมนี้นะคะ โซ่สามอย่างเดียว แล้วก็จำไว้นะคะ ถักอีกสามค่ะ หนึ่งนะคะ สอง สาม ง่ายๆนะคะ แค่กลับมาจิ้มนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ กลับมาจิ้มนะคะ แล้วก็ถัก อ่า ได้หนึ่งปุ่มนะคะ ก็โซ่สามอีกเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ กลับมาจิ้มนะคะ ตรงกลางของปุ่มนะคะ ของปุ่มแรกนะคะ ที่เราทำไว้ นี่ ดึง ใช้เข็มควักออกมานะคะ แล้วก็ ลอดแบบนี้นะคะ ถักอีกปุ่มนะคะ ก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม กลับมาจิ้มนะคะ กลางปุ่มที่สองนะคะ อ่า กลับมาจิ้มกลางปุ่มที่สอง ดึงไหมออกมานะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ตอนนี้เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ครบสามปุ่มแล้วเราก็ถักโซ่อีกสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ โซ่สามก็ทำลาย ทำลายริมได้นะคะ แล้วก็นำมาจิ้มตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ อ่ะ ถักโซ่อีกสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่อีกสาม หนึ่ง สอง สาม กลับมาจิ้มนะคะ ถักโซ่อีกสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม กลับมาจิ้มตรงกลางนะคะ ปุ่ม นี่ค่ะ แล้วก็ถักโซ่อีกสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม กลับมาจิ้มอีกปุ่มนะคะ โอเค ก็ได้สามปุ่มแบบนี้นะคะ ถักโซ่อีกสามนะคะ นี่ค่ะ นำไปเก็บด้านนี้เลยนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ผิดนะคะ ต้องสามอัน นี่อันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ทำซ้ำๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลายริมง่ายๆนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถักโซ่อีกสาม นี่นะคะ จบแล้วนะคะ นี่ค่ะก็เป็นลายริม นี่นะคะ ลายริมนะคะของ ลายใยแมงมุมนะคะ ของคลิปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็มีริมที่ ดูอ่อนช้อยสวยงามนะคะ นี่นะคะ ก็ กระป๋องของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะว่าเติบโตมาจากกองขยะนะคะ เนี่ยนะคะ งานชิ้นนี้ นะคะ เอาละค่ะ